Everything fades, nothing lasts. สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Bucket List ผมอีกครั้งนะครับผม แล้วก็เป็นช่วง Review Series & Movies เช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้มาเป็นซีรีส์แบบใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคนนะ นั่นก็คือเรื่อง Beef นั่นเองนะทุกคนหรือ BEF นะทุกคนแน่อย่าง ในโปสเตอร์นี้เลยนะทุกคนนะที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เอาล่ะทุกคนบอกเลยว่าก็จะได้เหมือนเดิมนะทุกคนเพราะตอนนี้มันมีแค่1ซีซั่นแล้วก็มีแค่10ตอนนะแล้วก็น่าจะจบแล้วจบเลยทุกคนประมาณนั้น รวมไปถึงช่องก็คือเป็นดราม่า comedy นะแต่ว่าส่วนตัวของผมผมไม่คิดว่ามัน comedy ขนาดนั้นนะทุกคนต้อง เตรียมตัวและเตรียมใจนะทุกคนนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้แบบ comedy แบบ ฮาแบบขำกลิ้งอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็แบบมาเป็นระยะระยะอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะทุกคนแล้วก็ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมสดๆร้อนๆเลยนั่นก็คือเพิ่งจะ on air เมื่อวานนี้เองหรือว่าวันที่6เมษายนปี 2023นะทุกคนนะ บอกเลยว่าสดๆร้อนๆใน Netflix เลยทุกคนนะไปหาดูกันได้ รวมไปถึงนักแสดงเนี่ยก็มีแต่ตัวปังๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะแบบเลิศสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นคนนี้ทุกคนคนแรกนะครับผมอาลีวองนะครับผมมาจาก American Housewife นะทุกคนนะแล้วก็คนที่สองคนนี้เลยทุกคนนี่คนนี้ดังหน่อยนะทุกคนนะ สตีเวน หยวนนะทุกคนมาจาก The Walking Dead นั่นเองที่เป็นแสดงเป็นคนเกาหลีใน The Walking Dead นะทุกคน ประมาณนั้นซึ่งผมก็เป็นแฟน Walking Dead นะทุกคนแล้วก็แบบspin-off ของ Walking Dead ด้วยเหมือนกันประมาณนั้นเพราะคนนี้แบบ สุดจริงๆเล่นเก่งอยู่แล้วประมาณนั้นแล้วก็มีคนนี้ด้วยทุกคนอีกคนนึงเป็นชื่อว่า Ashley Park ทุกคนเล่นในเรื่อง Emily in Paris นั่นเองเป็นแบบว่า เพื่อนนางเอกเลยนะที่แบบออกมาบ่อยมากแต่ว่าถ้าเกิดสำหรับเรื่องนี้ คน Ashley Park เนี่ยเขาไม่ได้ออกมาบ่อยขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นตัวเชื่อมตัวหนึ่งสำคัญเหมือนกันนะทุกคนนะเป็นบทสำคัญอีกบทนึงอยู่เหมือนกันเพลงประกอบของ EP 1อ่ะคือแบบโอ้ย เป็นเพลง The Reason ของ Hoobastank แหละทุกคนคือแบบเป็นหนึ่งในวงที่ผมชอบมากเลยนะเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วงนี้ด้วยแล้วก็โห เอาง่ายๆว่าแบบ เพลงประกอบของแต่ละ EP แต่ละตอนอ่ะ ตรงใจโดนใจมากเลยอะไรอย่างงี้แบบเขาหาเพลงได้ดีมากจริงๆแล้วก็เต็มไปด้วยแบบข้อคิดปรัชญาเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ เฮ้ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วเนาะว่าแบบเป็นตัวอย่างนะว่าแบบ everything fades nothing lasts ก็คือแบบ ทุกอย่างมันก็ค่อยๆเลือนหายไปไม่มีอะไรที่แบบว่าอยู่ยงคงกระพันนะประมาณนั้นน่ะ คือแบบมันเป็นเรื่องราวของแบบ คนสองคนที่มาจาก ที่มาจากเขาเรียกว่า สังคมเดียวกันประมาณนั้นแล้วก็คนหนึ่งไต่เต้าไปถือแบบจุดสูงสุดก็คือการเป็นเศรษฐีเป็นแบบคนรวยไปเลยอะไรประมาณนี้แต่ไม่ได้รวยขนาดนั้นแต่ว่าก็รวยอ่ะ ก็ถือว่าเป็น สังคมชั้นกลางสูงนะประมาณนั้นส่วนอีกคนหนึ่งก็คืออยู่ในสังคมชั้นกลางล่างเลยประมาณนี้ทุกคน แล้วก็แบบมีคำถามกันว่าผมจะทำยังไงถึงจะได้ไปถึงแบบอย่างคุณได้นะอะไรประมาณนั้นก็บอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่ดีจริงๆทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่า จริงๆแล้วทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเราจะไปได้ไกลไหมหรือไม่ไกลหรือว่า ผลของการกระทำที่เราทำเอาไว้แม้ว่าจะในอดีตบางอย่างมันก็จะมีผลกระทบมาสู่ปัจจุบันและก็อนาคตของเราด้วยเหมือนกันนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ระวังการกระทำของเราเอาไว้นะทุกอย่างมันมีผลกระทบกลับมาหมดเลยซึ่งในซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้แบบว่าทำให้มันกระจ่างมากขึ้นสุดยอดจริงๆรวมไปถึงแบบ ความโกรธก็คือ ภาวะจิตสำนึกชั่วคราวนะทุกคนนะที่เขาเรียกกันตามจิตวิทยาเนอะแบบเรื่องนี้ดีมากๆเลยทุกคนเอาจริงๆนะแบบไม่ว่าจะเป็น relationship แบบไหนความสัมพันธ์แบบไหนคือการ communication หรือว่าการคุย มันคือสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยทุกคน แล้วก็แบบ เหมาะสำหรับคนที่แบบอยู่ยุคนี้สุดๆเลยนะทุกคนนะแบบอย่างแบบคนที่เบิร์นเอาท์หรือคนที่เครียดจากงานหรือว่าแบบคนที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมชีวิตนี้ฉัน พยายามทำมาสุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรมาเป็นตัวเป็นตนไม่มีอะไรที่แบบว่าจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจใช่ปะประมาณว่าแบบเอ้ยฉันมีนะฉันมีครบทุกอย่างแล้วแต่ทำไมรู้สึกว่ามันยังไม่ complete เลยชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่ะ หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่แบบพยายามตามพยายามทำแต่สุดท้ายแล้วทำไมชีวิตมันก็เหมือนทำร้ายฉันแบบชีวิตโดนทำร้ายอะไรประมาณนั้นว่าทำไม สุดท้ายแล้วชีวิตฉันก็ไม่ได้อย่างที่ฉันพยายามที่สุดของชีวิตอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นทุกคนนะ ซึ่งแบบดีมากๆเลยนะจริงๆแล้วอะ ไม่มีความจริงที่เป็นรูปธรรมหรอกนะ เราสร้างความจริงที่เราอยากอยู่เท่านั้นแหละ ว่าแบบเราอยากจะให้เรามองเห็นครอบครัวของเราเป็นยังไงในอนาคตหรือว่าเราต้องการอะไรให้ เพื่อครอบครัวของเราหรือว่าเพื่อตัวเราเองประมาณนั้นนะทุกคน คือแบบมันเหมือนเป็นการสร้างความจริงเรียลิตี้ขึ้นมาในสิ่งที่มันยังไม่เคยมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีหรอกนะว่าแบบ คุณจะต้องเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ไม่ได้งั้นอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราอยากจะสร้างมันยังไงเราเห็นในอนาคตเราเป็นยังไง เราก็จะเป็นอย่างนั้นได้ตาม แรงที่เราผลักดันตัวเราเองนะทุกคนนะประมาณนั้น แล้วก็แบบประมาณนั้นว่าแบบคนมักมองด้านลบก่อนเสมอๆอยู่แล้วก่อนด้านบวกของคนอื่นนะเนาะ ถ้าส่วนใหญ่นะทุกคนนะไม่บอกทุกคนนะ แล้วก็แบบยิ่งมีเรื่องให้แบบเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องยิ่งทำให้รู้สึกว่าแบบทำอะไรผิดหรือเปล่านะทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ซึ่งแบบซีรีส์เรื่องนี้ได้รวบรวมทั้งหมดเอามาใส่ไว้ในเรื่องนี้หมดแล้วแล้วตอนจบก็ดีมากๆเลยทุกคน ตอนจบดูแบบ ก็ดูแบบโอเคนะมันคือการแบบ catch a moment ทุกคนว่าแบบเราอยู่เราแบบว่า ปัจจุบันเราทำให้ดีที่สุดก็พอแล้วอะไรประมาณนั้นนะอะไรที่เรามีความสุขเราก็แบบคว้าเอาไว้ในตอนนี้แบบ ประมาณนั้นแหละทุกคน ซึ่งบอกเลยว่าใครที่เครียดๆอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ผมดูจบไปนะมันจะมีความดาวเล็กๆนึงจากความดราม่าของเรื่องเพียงแต่ว่าแบบมันก็ฟื้นฟูใจอยู่เหมือนกันนะ จากที่เครียดๆอยู่ดูแล้วแบบเฮ้ยเรามีแรงบันดาลใจขึ้นมาเยอะเลยอะว่าแบบ ในการใช้ชีวิตต่อในการที่จะแบบทำอะไรให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้วว่าชีวิตเรา มันก็คืออยู่กับแค่แบบ catch a moment แค่นั้นเองแหละเนอะว่าแบบทำปัจจุบันที่ที่สุดอะไรที่มีความสุขเราก็ทำอะไรที่เรา รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้ครอบครัวทำให้ตัวเราเองทำให้คนที่เรารักก็ทำไปโดยที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นแค่นั้นเอง เพราะทุกการกระทำมันมีผลของการกระทำสะท้อนกลับมาอีกแล้วทุกคนประมาณนั้นนะแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ความเชื่อมันคือหลักวิทยาศาสตร์นะทุกคนเนอะเหมือนเราปาบอลเด้งกลับมาจากกำแพงอ่ะประมาณนั้นแหละเอาล่ะทุกคนยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับผม ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเนอะแล้วก็ follow ด้วยทุกคนนะบ๊ายบาย